ในการเขียนเนื้อหาใน Notion นะครับเราอาจจะใส่อิโมจิเข้าไปในข้อความ เพื่อให้ข้อความนั้นดูสวยงามน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ในการจะใส่อิโมจิ ก็มีหลายวิธีด้วยกัน วิธีแรกเราจะใช้คำสั่งอิโมจินะครับก็คือ slash emo จากนั้น เราก็คลิกไปที่อิโมจิ จากนั้นก็ไปคลิกเลือกอิโมจิที่ต้องการจะใส่ลงไปนะครับ จากนั้นก็ พิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไป ในการจะใส่อิโมจิก็สามารถจะใส่ ไปยังข้อความณตำแหน่งที่ต้องการก็ได้ อาจจะเป็น ต้น ข้อความหรือท้ายข้อความหรือ ในระหว่างข้อความก็ได้ อย่างเช่น ต้องการจะใส่ตัวนี้ เราก็ คลิกไปยังตำแหน่งที่ต้องการ จากนั้นเราก็ พิมพ์ slash emo ซึ่งก็ย่อมาจาก emoji นั่นเอง จากนั้นก็คลิกไป แล้วก็ไปคลิกเลือก emoji ที่ต้องการ หรือท้ายข้อความ เราก็ ใส่ slash emo แล้วก็ไปเลือก emoji ที่ต้องการ อันนี้ก็จะเป็นวิธีแรก วิธีถัดไป เราสามารถจะพิมพ์ โคลอน แล้วก็ตามด้วย ภาษาอังกฤษที่เป็น ตัวอักษรของ อิโมจิที่ต้องการ อย่างเช่นต้องการจะใส่ต้นไม้ก็พิมพ์โคลอน แล้วก็ใส่ T R E จากนั้นก็จะมี อิโมจินะครับ ขึ้นมาเราก็คลิกไปที่อิโมจิที่ต้องการ แบบนี้นะครับก็คือ พิมพ์โคลอนแล้วก็ตามด้วยภาษาอังกฤษนะครับที่เป็น ชื่อของอิโมจินะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่สองวิธีที่สาม เวลาที่เราจะใส่อิโมจินะครับ ให้เรากดปุ่ม Windows ค้างไว้แล้วก็ไปกดปุ่มโคลอน ก็จะปรากฏ อิโมจิต่างๆ มีให้เลือกอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับการใส่ slash emoji นะครับ เมื่อต้องการรูปไหนนะครับ เราก็คลิกไปยังอิโมจิที่ต้องการแบบนี้นะครับครับนี่ก็จะเป็นการใส่อิโมจิใน สาม รูปแบบด้วยกันนะครับ